ฮัลโหล what's up guys นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Zirmon HD วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Minecraft กันใน EP 3 กันแล้วนะครับ หลังจากที่หายกันไปนานนะครับ ผมก็กลับมาแล้วครับ พอดี ไม่ค่อยว่างครับ พอดีมีอะไรหลายๆอย่างครับเลยไม่ค่อยว่างมาทำคลิปเลยนะครับ ซึ่งผมเพิ่งจบไอ้ SimCity ไปใน EP ที่ 8 นะครับ เพราะว่า ไม่น่าไหวแล้วนะครับ ผมน่าจะสุดแค่นั้นนะครับ ไม่น่าจะได้ไปต่ออีก เพราะถ้าเกิดจะไปต่อจริงๆมันน่าเบื่อ มันไม่มีอะไรน่าสนใจแล้ว เลยอาจจะแบบ หาเกมใหม่มาเล่นมาลงมาอัดนะแค่นั้น มาลงอัดช่องประมาณนี้ ซึ่งผมก็เล็งๆไว้หลายเกมแหละที่จะ อัดลงช่อง เอาละ นี่ฮะ จาก part ที่แล้วมานะฮะ ถ้า part ที่แล้วจะไม่ผิดเลยไปลงเหมืองใช่ไหมถ้ายังไม่ผิดนะ เอาละ ด้านไอ้ฟาร์มนี่ผมทำ นอกรอบไว้นะครับ นอกรอบทำนอกรอบ นี่ ผมเลี้ยงอยู่ผมเลี้ยงแกะเลี้ยงวัว แล้วก็เลี้ยงหมูด้วยนะครับผมยังไม่ได้ขยาย ฟาร์มผมเลยนะครับเพราะว่า วัตถุดิบยังไม่พอดู ข้าว เกิดช้าช้า เอาละ มานอนกันก่อนมานอนกันก่อน มานอนมานอน เอา นอน ผมเนี่ยก็ได้ทำการคราฟโล่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่ว่าผมจะได้ปลอดภัย ซึ่ง เมืองนี่ผมก็อยากลงอยู่เดี๋ยวผมขอ ไอ้ ทำ ที่นี่ก่อน ไอ้ถ่านไม้ เอาไปเผา มันก็จะดูแหลกๆหนึ่งนิดนึงนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแหลก โทรศัพท์กากโทรศัพท์ผม กระจอกมากเลย Android 9นะดู แล้วถ้าเกิดว่ามองที่มุมขวาบน ที่ว่ามันเป็นคำที่ขึ้นอยู่กลางหน้าจอข้างบนเนี่ยมันจะเห็นว่าโทรศัพท์ผมมันเป็น Android 9 มัน ค่อนข้างที่จะ เก่า มากเลยด้วย แล้วก็ เดี๋ยวนะอาหารผมเอาเก็บไว้ไหน นี่แหละผมจะทำการเผาถ่านก่อนนะครับผม แล้วผมค่อย ลงเหมือง ผมอาจจะสร้างกล่องเก็บของเพิ่มก็ได้ หรือสร้างตอนนี้เลย นี่ สร้าง เอามาเลย สร้างมาประมาณ4กล่อง วางไว้ แล้วก็เอ้ย วางไว้ เดี๋ยวรอเผาถ่านแล้วก็เผาถ่านสักแป๊บหนึ่ง ระหว่างรอก็ นี่ฮะ มาเก็บข้าว ว้าว นี่แค่ชั่วคราว นี่ เอาละ เราจะมาผสมพันธุ์ วัว แล้วก็แกะ หมูมันกินแครอทแต่ผมไม่มีอ่ะ เดี๋ยวนะ เอาไม่ใช่ นี่ผมก็ลืมบอกผมได้ทำการแปลอ้อยมานะฮะ ผมได้ทำการ แปลอ้อยมานะครับมาปลูก ครับ โทรศัพท์ร้อนจีเลย แล้วน่าจะรีบตัด แล้วก็น่าจะรีบตัดเลย นะผมได้ทำการล่อ อุ้ย ไอ หมูมันกินแม่ ผม ไม่รู้สิ เดี๋ยวลองไปหา ข้าวก่อน โอ้ย เออน่ากลัวน่ากลัว มีข้าวเหลือไหมไม่มี เอาละเดี๋ยวผมจะเอาต้นไม้ไปปลูก เอาต้นไม้ไปปลูกก่อน ผมได้ทำการปิดออโต้จัมป์ไปแล้วนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ กระโดดมั่ว ทำการวางต้นไม้ ตรงเนี้ยเป็นหลุมที่คีปเปอร์ระเบิดนะที่ผมมาเล่นนอกรอบ ตกใจเลย creeper มาแต่ไหนไม่รู้อยู่ดีก็ตูม เอาละ ดูสิ ดู ครอบครัวแสนอบอุ่น หมูนี่แห้งมากๆเลยไม่มีของให้กิน เอาละ ต่อไปก็ต้องรอข้าวพวกนี้โต โตช้าช้าข้าว โอ เคถ่าน27ก้อน เอาขึ้นไป ปั๊บ ปั๊บมับ เดี๋ยวเราจะรีบคืนทำไมเราต้อง ทำสเต็กด้วยสเต็กไปเยอะๆเลย ครับให้หมด นี่24อันน่าจะพอสำรวจอยู่นะ นั่นแหละ อย่างเหนือชิ้นสุดท้ายก่อน แล้วก็ธนูนี่เก็บ นี่ก็เก็บ ผมว่าน่าจะต้องเอา นี่มาทำ pickaxe ใหม่ลงไปด้วย นั่นแหละเดี๋ยวผมต้อง craft ไม้ เอามาทำ stick ก็ pickaxe นี่ แล้วก็เก็บ เป็น pickaxe เผื่อ ว่าถือไม้ลงไปด้วยดีกว่า เพื่อจะได้ ไอ เขาเรียกอะไรดี torch หมดจะได้ craft ได้เลย เอาล่ะวันนี้เราจะมาสำรวจเหมืองกันนะฮะ ไปกันเลย เราจะลงมาสำรวจเหมืองกันเหมืองที่เราขุดมาเจอนะฮะ ตอนแรกผมก็ไม่กล้าลงนะครับเพราะว่า monster เยอะมากๆอู้ ลองสำรวจแถวนี้ก่อน ผมเห็นเขียว creeper โอ้ คนยิงเล่นไม่โอ้โห จ่อไปเลย เข้าไป น่ากลัวน่ากลัว กูไดมอนด์ โอ้ เจอเพชร ต้องขุดเลย ว้าว ก้อนเดียวถ้วน เก็บนี่ก่อน ผมเห็นสเกล2ตัวอยู่ตรงนู้น3ตัวเลย เอาตรงนู้นเข้าไปแล้วกัน มาตรงนี้ก่อน ดูเจอเลย ว้าว โอ้ Enderman โอ้โห เฮ้ย ตกใจหมดลงมายังไงนี่ โอ้ยใจหายใจคว่ำโอ้ย วายคีเปอร์ คีเบอร์ ไม่กล้าสำรวจเลยอะ โทรศัพท์ยิ่งแหลกอยู่ มันก็เยอะเกิน เลย เห็นทองอยู่แถวนี้อยู่ โอ้โห เดี๋ยวขึ้นก่อน เอาละเราจะลงไปสำรวจกันต่อในวันนี้นะเราพร้อมแล้ว นี่คราฟมาตั้ง3อัน ว้าว หายไปไหนหมดวะ เดี๋ยว เอ๊ะเอ๊ะ เยอะเยอะจัด โอ้เยอะจัดซอมบี้คนยิ่งเล่นไม่เก่งอยู่ นี่ ให้ตัวเองสิ โอ้ ทำไมมาถึงเป็นซอมบี้ชาวบ้านแถวนี้วะดูบ้านเด้อ โอ้ย อะ เอ้า ลงไปเก็บของ แม่งมายังไงวะ โอ้ มาจากไงเหี้ยซอมบี้ชาวบ้าน โอ้เยอะเกิน เดี๋ยวค่อยมาสำรวจตอนเราพร้อมจริงๆแล้วกัน ลงมาตายอ่ะ มาจากไงของมัน อะไรกันล่ะนี่มันมาไงของมันวะ อึบอึบอึบ ขึ้นจ้าเป็นบ้าเลย เอาไอ้ยี่ นี่เก็บไว้นี่ นี่เก็บไปอย่างนั้นแหละ แล้วก็ ใส่โล่ เอา ไป ไม่ลงแล้วเหมือง น่ากลัวเกิน เราก็ เรียนรู้เท่าไหร่ งั้นเอาวัวก่อน นี่ นั่นแหละ เดี๋ยว นี่ เจ็บจริง อย่างเนี้ย สุดครับนี่เปิดสุดครับ โอ้ ไม่มีอะไรเลย นี่ นี่ เยี่ยม คลิปนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรมากมาชิวๆ แล้วก็มาตายเล่นๆเฉยๆ นี่แหละดูสิต้นไม้เกิดเยอะเลย ผมจะทำฟาร์มแกะฟาร์มวัว ทำไมมันเหลืออยู่5 1 2 3 4 5แล้วตัวที่6มันอยู่ไหน เดี๋ยวนะ แปลกๆ เอาละ ทีนี้ก็ เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะฮะ ก็พอดี โทรศัพท์ค่อนข้างจะแหลกแล้วก็ไม่มีเวลามาอัดแล้วก็มาตัดเลย แค่นั้น ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมคลิปผมสำหรับวันนี้ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย